ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ก็จะสอนทำฟาร์ม snowman ซึ่งฟาร์ม snowman จะได้ผลผลิตสามอย่างนะครับ ก็มี snowball snow block แล้วก็ snow slab นะครับซึ่ง snow slab ต้องใช้ shovel ที่เป็นสีทองเท่านั้นถึงจะได้ผลผลิตนี้มานะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือต้องทำที่เก็บ snow block ก่อนนะเออ snow block แล้วก็ วางของแบบนี้นะนี่ไว้เก็บ snow block แล้วก็วาง auto craft อย่างนี้นะครับ ให้หน้ามันหันมาทางกล่องนะเพื่อให้มันเก็บเนาะแล้วก็วาง hopper อย่างนี้ แล้วก็วาง comparator สองตัวอย่างนี้ แล้วก็วาง hopper ตรงนี้นะเพื่อวางหมวกสามอันนี้ เพื่อให้ไฟมัน redstone มันเก้าพอดี เพื่อให้มัน พอพอไฟมันครบตรงนี้ครบเก้าปุ๊บมันก็จะส่งกระแสกลับมาเออประมาณแล้วก็ล็อกช่องเลยนะครับ ให้เหลือประมาณนี้ เพราะว่า snowman มันใช้แค่สี่เนาะเออประมาณนั้นนะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้วางบล็อกตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นบล็อกนำกระแสไฟทั้งคู่นะครับ แล้วก็ วาง redstone ตรงนี้ วางตรงนี้ ตรงนี้มันจะชนกับนี่พอดีเนาะก็ให้ทำการแบบนี้ หรือไม่ก็ ถ้าไม่อยากใช้ repeater นะครับ ก็ใช้กระจกแทนก็ได้นะ ใช้กระจกวางตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ไฟมันกระแสไปลงไปที่ตัว comparator ตรงนี้นะมันจะกลายเป็นไฟ loop นะอ่าลงไปนะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็วาง hopper ขึ้นมาประมาณ นี่ครับ เพื่อทำวงจรปิด ปิดล็อก hopper เนาะเออ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ หรือก็ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับที่จริงต่ำกว่านี้ได้นะ แต่อย่าให้ไฟมันชนข้างล่างก็พอ ก็ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ให้เป็น chest นะ chest เหมือนเดิมนะก็เป็นที่เก็บพวก snow ปกติเนาะเออ snow ปกติแล้วก็ วางไปนี้ อันนี้พอได้มาใช่ปะก็ วางไปนี้นะ วาง comparator อย่างนี้ครับแล้วก็ทำคล้ายๆกันเลยครับ ตรงนี้ก็ ใช้หมวกให้มันเต็มเลยก็ได้นะ หมวกโยนหมวกให้มันเต็มเลยก็ประมาณห้าช่องนะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก ประมาณห้านะ ถ้าจะไม่ผิด หรือถ้าไม่ใช่หมวกก็ใช้ item อื่นนะครับ ที่มันไม่ stack กันนะ เพราะว่า item ที่ไม่ stack กันมันจะนับเป็นหนึ่งชุดนะครับ ประมาณนั้นเลยพอวางเป็นนี้ครบใช่ปะ ไฟมันจะอ้าวผมวางผิดที่อ่ะโทษที <laughs> ต้องใช้ comparator ตรวจเช็คตรงนี้หนึ่งจุดเนาะเออ แล้วก็วาง hopper แบบนี้ แล้วก็วางหมวกอย่างนี้เพื่อไฟมันออกเต็มเนาะ พอไฟตรงนี้เต็มปุ๊บมันจะส่งกระแสไฟลงไปข้างล่างนะเพื่อ ให้ redstone torch อันนี้มันทำงานเนาะ จะวางประมาณนี้ แล้วไฟมันออกสิบห้าปุ๊บ มันก็จะเข้าตัว redstone torch อันนี้นะให้มันดับ แล้วมันก็จะ ทำงานเนาะ หรือไม่ใครก็ไม่อยากให้มันเต็มกล่องแบบพอดีก็ลดไอ้นี่มันสักหนึ่งก็ได้ครับอืมแล้วก็เอาบล็อกมาปิดอันนี้เนาะประมาณนี้เนาะ ก็มาต่อกันเลยครับ ก็ เราถึงตรงจุดนี้เนาะ เรามาถึงจุดนี้แล้วก็ทำ hopper ต่อขึ้นไป แล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นเครื่องคัดแยกนะฮะก็ประมาณนี้นะเครื่องคัดแยกของเรา อ่ะถ้าเป็นเครื่องคัดแยกแบบยาวมันจะติดกันได้ครับก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เครื่องคัดแยกแบบยาวมันจะสามารถวางติดกันได้ก็วางไปนี่แล้วก็ comparator Redstone มันคือเครื่องคัดแยกแบบปกติเลยอืมก็จะหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้วางเป็นกล่องนะแล้วก็ hopper นะ แล้วก็ hopper หัน เดี๋ยวสักครู่นะต้องใช้พื้นที่เหยียบเนาะ จะได้วางง่ายๆหน่อยอ่ะอ่ะเป็นนี้นะ ไอ้เครื่องนึงก็วางเป็นนี้ได้เลย เพราะว่า snow snow slab มันจะครับมันไม่จะไม่มีขู่ค้าอะไรเลยก็สามารถวางตรงเครื่องคัดแยกได้เลยครับสำหรับคนที่แบบ อยากทำ แบบลวกๆแบบผมนะ <laughs> เออแต่ว่าถ้าจะสร้างจริงๆก็ออกแบบให้มันสวยก็ได้ครับเออประมาณนั้นนะ ส่วนตรงนี้ก็ ผมจะวางกล่องตรงนี้นะฮะอืม วางเก็บตรงนี้เลย ก็หา hopper แบบนี้ได้ครับแล้วก็ เป็นนี้นะฮะเออก็จะกลายเป็น เครื่องแยก snow slab นะ และที่ฟิลเตอร์ก็แนะนำว่าให้เป็นบล็อกที่ ไม่คิดว่ามันจะลงไปแล้วห้ามเป็น item ที่มัน stack นะเฮ้ยไม่ใช่ว่า stack นะ แบบที่เป็น item แบบที่ stack ได้เนาะเออประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเป็น item ที่เป็น stack ไม่ได้มันจะนับเป็นหนึ่งชุดก็คือเครื่องคัดแยกเราจะระเบิดได้ครับอ่าแล้วก็วาง item filter แบบนี้นะเป็น item ที่เราคิดว่ามันไม่น่าลงนะแล้วก็ตรงนี้เนาะ วาง วางเป็นนี้นะให้วางห่างจากเครื่องคัดแยกนิดนึงครับตรงที่จะปั๊บ snow เนาะเออเพราะว่า มันผมเคยวางแบบตรงๆแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า item มันจะ เลยป้ายครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเราทำตรงนี้คือมันจะมีโอกาสเลยไปไปทางนี้เนาะเออ ทำเป็นนี้ดีที่สุดนะครับ แล้วตรงนี้เราจะทำที่ปั๊บ snow เนาะ snow ต้องวางตัว snowman ต้องวางตรงพื้นที่เป็นข้างบนเป็นบล็อกเต็มเท่านั้นเนาะ เออแล้วขั้นตอนนี้ก็จะผมแนะนำว่าให้ระวางรถไฟแล้วก็ hopper ตรงนี้เนาะเออ เพราะว่าบางทีมัน snowman มันวางบน hopper มันจะยังไงเอ้ยมันจะไม่ค่อยเฟก snow นะถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็จะวางตรงนี้ อ่าวางแล้วรางไปนี้แล้วรางมันจะดูด item จากบล็อกเต็มได้นะก็ประมาณนี้โอเค วางไปนี้นะแล้วก็ เราจะทำพื้นขุดตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราใช้เป็น slab หรือไม่ก็บล็อกเต็มก็ได้ครับ นี่ให้ snowman มันอยู่ โอเคถ้าอยากให้ขุดง่ายก็ผมแนะนำว่าให้เป็น slab นะฮะเอา slab อะไรก็ได้ครับตรงนี้อ่ามันไม่มาตัวทีครับโอเค โอเคครับแล้วก็เสก snowman ตรงนี้ครับเห็นไหมมันก็จะได้ snow มาเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะแล้วก็ผมลืมอย่างหนึ่งก็คือตรงเครื่องแยกเราใส่ snow กับ snow slab เนาะ อ่าได้ทั้งสองแบบ แล้วก็ snow slab แล้วก็ใส่ snowball ตรงนี้ แล้วก็ snow slab ตรงนี้ครับ วิธีใช้งานมันก็ เราก็เอา shovel คลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็ปรับเป็น survival mode ครับ อ่ะพอเรา แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ขุดแบบนี้เลยเออ แต่ว่ามันก็แอบขุดไวครับบางทีก็ดูดเข้าไม่ทันนะเออ นี่ครับมันก็จะดูดเข้าไปเห็นปะก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟาร์ม snowman นะพอ item มันเต็มปุ๊บมันก็จะปลดตรง ไฟตรงนี้ออก เพื่อให้มันส่งไป auto craft อ่ะอย่างเช่น auto craft นี่เนาะ อ่ามันก็จะทำงานมันก็จะบล็อกมาเป็นนี้ครับประมาณนี้ครับสำหรับฟาร์มนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าจะสอนอะไรนะก็ มาติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ไปครับผมเจอกันใหม่ครับ